โอเคครับ โอเคอัดแล้วเนาะ แหม map อ่าเรียกว่า Mad City เนี่ยไม่เปลี่ยนโคตรเยอะเลยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ถามใช่ป่ะ จำได้แล้วว่ามันเล่นยังไงนะ ได้เหมือนเดิม อันนี้พุ่งเห็นไหม เดี๋ยวไปปล้นธนาคารดีกว่าเนาะไม่มีอะไร เกมไม่เปลี่ยนหมด โคตรเยอะเลยเกมนี้ ชุดก่อน เดี๋ยวปืนผม เอ เค ไอ้ที่ผมมีปืนที่ผมซื้อแล้วนะ ใน game pass อะ ปืนของตำรวจอะ เอ็ม โฟร์ อะ โอเคพอละ แค่นี้พอละยิงได้ยิงได้ยิงได้ เออระเบิดเอาด้วยระเบิด เอาด้วย เดี๋ยวไปฝั่งผมไปเอา เอ็ม โฟร์ แป๊บนึง นี่ไงนะขายอาวุธอยู่นี่อ่ะลงลงลง เอาจริง Mad City ผมคิดถึงนะเวอร์ชันเก่าอ่ะเอาจริงไม่ได้แบบด่าว่าแบบอันนั้นนะแบบแต่กลับไปเล่นเวอร์ชันเก่าไม่ใช่นะคือแบบคิดถึงตอนนั้นไงผมเคยเล่นอยู่ตอนนั้นคอมน่าจะกากมากตอนนั้น เดี๋ยว เอ็ม โฟร์ มีไหนเนี่ย เอ็ม โฟร์ โฟร์ อยู่ไหน เอ็ม โฟร์ เอ๊ะ เอ็ม โฟร์ ไปไหนวะ แป๊บนะ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ไง เอ็ม โฟร์ เออกูก็ควรหาตั้งนาน เออมันมีเดี๋ยวมันมีซอฟยิงด้วยไปหาซอฟยิงกัน ช่วงนี้ Roblox เนี่ยไม่ใช่ Roblox ดิเซเว่นทุกคนเซเว่นบ้านเป็นหรือเปล่าแบบ ไอเซเว่นในบ้านอะตอนนั้นอะแบบมันไม่ค่อยขาย gift card อะผมไม่รู้จะซื้อ gift card ที่ไหนอะช่วยบอกหน่อยดิว่าแนะนำหน่อยว่าซื้อ gift card ที่ไหน เข้าเซเว่นรู้สึกบริษัทเซเว่นเป็นไรแบบ gift card ไม่ขาย สามร้อยเจ็ดร้อยไม่ขายเลยช่วงนี้เจ็ดร้อยห้าสิบอะ เดี๋ยวนะผมไปหาที่ปล้นกว่า ไปปล้นหาคาสิโนกว่านู่นนู่นนู่นไปปล้นก่อนนะ โอ้โหไม่เปลี่ยนตรงนี้เยอะมาก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะฐานของโจรมั้ยเนี่ยตรงเนี้ย จำไม่ค่อยได้แล้วไม่เปลี่ยนอะไรไปเยอะมากเลยซีซั่นไหนแล้วผมไม่รู้แต่เห็นแบบว่ามีคนมาเล่นเยอะก็เลยผมก็กลับมาเล่น โอ้ เย้เค แล้วกูจะปล้นตรงไหนวะเนี่ยจำได้ว่ากูอยู่ YouTube อยู่ ตามลูกศรไปกันนะ เฮ้ยตรงนี้เล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเล่นได้ด้วยเว้ย เออ ไอ้ตรงไหนเนี่ย อันนี้เล่นได้เปล่า เสียตังค์เนี่ยเสียไปเนี่ย ลูกศรตรงไหน เดี๋ยวลูกศรอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ของไหมเนี่ย ไม่รู้ดิ ไปปล้นก่อนนะ เอ้ยเจ๋งดีว่ะ เกมอัปเดตนี้สวยขึ้นเยอะ มันเป็น ที จี เอ ไปแล้ว เออมันก็เป็น ที จี เอ ไปแล้วเดี๋ยวนะ อันนี้คนแฮกรหัสใช่ปะ สมองผมลืมอ่ะขี้ลืม ด้านนี้ด้านนี้ พอหรูอยู่หรูอยู่ ถ้าถ้าเสียงไม่เงียบหน่อยขอโทษนะผมปรับให้มันเงียบ อันนี้อันนี้ดูห้ามโดนไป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 ปล้นธนาคารกัน เดี๋ยวผมไปเอา jetpack ก่อนนะมันมี jetpack ผมดู YouTube ช่องหนึ่งอะไปเอา jetpack กันโอเคอันนี้กดตัว C เป็นการนั่งแล้วอันนี้กดรูดแล้ว เมื่อก่อนมันมีการเอ้ยเมื่อก่อนมีการแบบนี้ป่ะแบบ เมื่อก่อนมีป่ะ C แบบนั่งเนี้ยไม่มีมั้งสเปรย์ได้ โอเค ผมเอา jetpack ก่อนนะ ด้านนี้ โอ้ยเจ็บ jetpack อยู่ห้องนู้นป่ะ เออเอออย่าอย่า ไอ้ jetpack อยู่ตรงนี้จำได้อยู่ แต่ไฟมันกระพริบโคตรหยิบไปแล้ว ต้องกลับไปหยิบใหม่ อันนี้เอาอันนี้ก็ มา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  ค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวถ้าผมอัดแต่ผมจะไปอัดเกม Fall Guys นะ ไปปล้นเลย ด้านนี้นะ เปิดกระตู้ เอ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อกด เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อกดค้างกดค้างได้กดค้างได้เออกดค้างได้ว่ะ กดค้างแล้วก็ค่อยๆลงอ่า โอเคเพิ่งรู้ระบบเกม เดี๋ยวมันมีกับดักวะ มันมีกับดักนะโอเค ตรงนี้ อ่า หย่อนเชือกไปหย่อนไป เดี๋ยวซื้อ game pass นี่ดีกว่าไอ้ game pass ที่แบบมันเก็บอ่าพวกเงินได้เยอะขึ้นอ่ะคูณสองอ่ะ โอเค เราค่อย ลากเราขึ้นไป ขึ้นไป เก็บได้กี่เก็บได้กี่ก้อนอ่ะสองก้อนเหรอโถ่ให้มันน้อยจังเลย ค่อยๆไป โอเคได้ครบละไปออกจากที่นี่กัน ออกจากอ่าไปตรงนั้นนะ นี่นี่ตรงนี้นี่ ผมไปดู YouTube มา หาว่าช่องอะไรก็ไอช่องนั้นอ่ะผม ลืมชื่อช่อง ผมเป็นคนขี้ลืมอ่ะ ออกไม่ได้โอเค เรียกรถตัวเองมา มารถประจำตัวเรา ขับไปขับไปตรงนู้นโอเคไปไปไป ถึงฐานโจรแล้ว เดี๋ยวครับ โอ้ยทำไมมันดีลำบากจังเลย ผมดีฟกากอีกไหมเนี่ยหรือรถนี้ดีไม่ได้วะเนี่ย เอ้ย อ่ะลง ส่งของ เนี่ย ได้เงินมาเพิ่มอยู่อย่างนี้ซื้อ game pass เนี่ยเออกดตรงนี้สิวะ ปล้นร้านเพชรดีกว่าเราไปปล้นร้านเพชรกันถึงแล้ว เอาเข้าไปยังไงอ่ะ มันเข้าไปยังไงอ่ะหรือเข้าไปไม่ได้เอ้าผมเข้าไม่ได้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวตำรวจ เดี๋ยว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 เออมีตำรวจเกมนี้คนเดียวว่ะเออสวยแล้วนี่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  ตูมระเบิด อีกอีกติดเราติดเรา ปาระเบิดไฟดิโฮ อะไรตะไปอ่ะเอาดิ ยิงหัวยิงหัวยิงหัวโอ้ยลากผมคมครับ เรียบร้อยไปปล้นตรงนู้นก่อนเนาะ ตรงนี้ช่างมันเออเกมนี้มันเปิดเพลงได้ด้วยเนี่ย เนี่ยปิดเพลงเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ไม่เอา เดี๋ยวนะผมปล้นอ่าตรงตรงนี้นะ นี่นี่ไปตรงนี้ พุ่งไปเลยบินไปเลยวู้ เออไป ขอไปเอาต้นก่อนนะ คนเล่นน้อยอย่างเหงาจังเลยแต่ใช่คือเป็นแหล่งฟาร์มผมสบายสบายฟาร์มเงินอะ นี่นี่ ไปเข้าไปเลยดีกว่า น่าเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยอาจจะต้องแฮกก่อนใช่ปะ แฮกยังไงวะเนี่ย กดต้องกดคลิกโอเคง่ายง่ายเอาผมกดผิดกด เอามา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  มามามาคลิกให้พร้อม มาอ๋อนี่โอ้ยผมกากอะ ไม่เอาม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 าครับ นี่นี่ อันนี้นี่ นี่นี่โอ้ยแป๊บนึงขอเวลาแป๊บได้แล้วคน ขอโทษทีทีเมื่อกี้ผมหล่น เฮ้ยพี่จะอ๋อคือตรงนี้เหรอ มา teleport ไป อันนี้ ทำลายข้าวของนะหากุญแจ ปับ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  อยู่ไหนนะกุญแจจ๋า กุญแจอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อ๋อเดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนอะ กุญแจ เดี๋ยวนะ กุญแจอยู่ตรงไหนอะครับ เอ้กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย หรือผมไม่สังเกต เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีเหรอแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ยิงแล้ว อ้าวผมเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหาแป๊บนึงโอเคผมเจอแล้ว ผมไปยิงตรงนั้นได้แล้ว เพลงใช้ได้เพลงได้ผมชอบเพลงนี้ ใช้ได้ใช้ได้ อ่านี่ไง เปิดสวิตช์นะนี่เนี่ยสวิตช์หนึ่ง โอเคขอเปิดสวิตช์แป๊บแป๊บนึงนะโอเคครบ เอาเปิดแล้วอันนี้ห้องเดียวกันนี่หว่า อีกห้องหาอยู่ไหนนะเหลืออันนึงอ่ะเจอแล้ว เรียบร้อย เข้ากันเลย อะอะไรอ่ะ ด้านนี้เปล่าด้านนี้เปล่า ไขไขไข มันมีแมลงสาบแถวนี้นะอย่ามีแมลงสาบนะผมกลัว ผมกลัวแมงมุมกับแมลงสาบแค่เนี้ย จิ้งจกก็กลัวกัน กลัวแมลงแหละ แฮกคอมอีกแล้วเหรออันนี้ผมจริงจังละ ปึ๊บ อันนี้ค่อยๆปึ๊บค่อยๆแฮก ปึ๊บค่อยๆแฮกปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหม แล้วค่อยไปค่อยไปเอาเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเราต้องปล้นด้านไหนด้านนี้เหรอ อ๋อนี่นี่นี่ โอ้เงินไหลมาเทมารวยแล้วเราวันนี้ เอาเอาเก็บเงิน โอเคเก็บเงินแป๊บนึงนะได้เงินครบแล้วคน เดี๋ยวเดี๋ยวทางออกก็ ทางไหนนะเอ ทางออกอยู่ทางไหนทางนี้ป่ะ ถ้าทางเนี้ย ต่อไป เฮ้ยอะไรอะ เออเราไปทางไหนเนี่ยทางออกอยู่ทางไหนทางนี้เหรอหรือทางเออผมมั่วมาแล้วโอเคทางออกน่าอยู่ตรงเนี้ย ว้าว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  อะไรวะเนี่ย อันตรายอันตรายโอ้โหเลเซอร์เยอะมากเลยทุกคน ต้องจับจุดดีอ่ะ เฮ้ย โอ้โหยากยากอยู่อีกนึง เอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ อ่ะ มามามา ขึ้นบนดาดฟ้ากัน อ๋อนี่ไงทางออก เป็นทางออกที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตำรวจดักรอเนี่ยถ้าความเป็นจริงอ่ะ นี่ขอเงินเพิ่มก่อนนะไม่เอาได้ ต่อไปผมกลับไปฐานก่อนนะออกมาแบบฝนตกนะ บินไปเลยกันบินไปเลยอืม ปลอดภัยทุกคน เข้าเริ่มได้อีกแล้วเงิน เลเวลสิบแล้วต่อไปเลเวลสิบเอ็ด เลเวลเพิ่มมันได้แล้วป่ะนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอ้ ได้ skin รถอย่างนี้อ่ะ ผมมีไอ้รหัสเก่าอ่ะผมมีอันเนี้ยอาสโนบอร์ดนะเมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวรหัสเก่าผมมีสโนบอร์ดอ่ะ มันโดนแบนไปแล้วเพราะว่าผมโดนแบนอ่ะผมไปอันนี้เฉยๆ ไปทำอะไรอ่ะ ผมลืมละ ตอนนั้นเนี่ยผมโดนแบนไอ้รหัสเก่าผมมีไอ้เนี่ยใครรู้จักอันนี้เปล่าที่แบบมันเป็น ไอ้สโนบอร์ดอะไรที่แบบเป็นเก็บบอร์ดอ่ะนั่นแหละผมมีนะแต่อันนี้มันโดนแบนไปแล้วรหัสนั้นอ่ะ เป็นเพราะว่าผมไปแบบ ไอ้ที่มันเป็นลงรูปนั่นอ่ะผมไปเอารูปอะไรอย่างเนี้ยเป็นรูปมีมสักรูปหนึ่งอ่ะไปใส่ใน Roblox อ่ะแล้วมันหาว่าเป็นรูปอะไรอย่างเนี้ยแบบเป็นรูปที่แบบไม่เหมาะสมอ่ะ หรือแบบพวกนี้แบบไอ้นั่นอ่ะเป็นรูปแบบ ที่ใส่ไปภาพใน Roblox อ่ะนั่นอ่ะ ผมเอารูปไอ้ที่แบบเป็นน็อกโคอ่ะรูปคูกันด้าลงอ่ะไอ้ตัวสีฟ้าๆแล้วไม่กูโดนแบนเลย เออไม่กูแปลก โคตรได้เลย การที่ก่อนที่จะรูปลงก็เสี่ยงรูปลงหน่อยกัน เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเว้ยตกน้ำอ้าวขึ้นได้อยู่ผมไปหาปล้นต่อไปโอเคผมปล้นผับก่อนนะ เล่นยาวไปช่วงนี้ ไปปล้นผับกัน โอ้ ติดกันลิขสิทธิ์ปะเนี่ย อันนี้ต้องจำไหมไม่ต้องจำมั้ง เดี๋ยวต้องไปศึกษาเกม Mad City เพิ่มแล้ว ไป โอ้อันนี้อะไรอะ ปลากลัวเปล่าน่าจะปลากลัวแหละ เอาปลากลัวเอาปลากลัวง่ายๆผมอะ เคยเล่นแนวแบบ Tower Defense บ่อยผมอะผมเซียนมากเลยเกมนั้นอะ อืม มากระโดดไปเลยก่อนเนี่ยผมเซียน Tower Defense อะผมเล่นมาแล้วเอาจริง ฮึบ ตรงนั้นเปิดตู้ เปิดประตูอยู่นี่ รอแป๊บนึงรอฝั่งมันขึ้นมาตรงนี้ เข้าไปเลย โอเคมาอยู่ห้องนี้นะ ห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้ห้องเก็บวุธเหรอยิงด้วยเนี่ย ไม่ใช่นะ หรือต้องหาอะไรมาใส่ป่ะ เอ๊ะ ปริศนาแล้วเนี่ยต้องแก้ puzzle มันเนี่ย เอเอเอ อะไรวะ เราต้องหาของอ่ะหาไอ้กุญแจไปเสียบด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรขึ้นมาอ๋อไม่อะไรขึ้น แล้วนะผมขอทำอะไรนี่ไงเจอปุ่มแล้วไม่ต้องหาปุ่มนี่เอง กดแล้วใช่ อ่ากดแล้วช่วยด้วย อู้คลังเก็บอาวุธ มีทุกอย่างเลย เป็นอาวุธสงครามใช่ไหมเนี่ย เออเอาปืนไปยิงมันได้ไหมเนี่ยแบบเอา อาร์ พี จี แบบไปยิงข้างนอกได้ไหมเนี่ยไปยิงเล่นอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเกมนี้มันมี Gatling เหรอไม่ได้ตีมี Gatling มันเนี่ยน่าจะมีนะ Gatling อ่ะ ออกทางนั้นกัน ไป ออกออกผมต้องบอกนี้อืมไปเลยคน เฮ้ยมีการแบบลงเหมือนพับจีนด้วยคน โอ้โห ถ้าถ้าแบบถ้าผมไม่กดอันนั้นอ่ะไม่กดกลางร่มเนี่ยมันตายป่ะเนี่ยน่าตายแล้วถามได้ ขับดีๆนะไปส่งอันนี้เหมือนเดิม เออถึงฐานโจรแล้ว เปิดดูดิอ่ะเปิด เอาพุ่งมาเลย เออเอาตรงนี้ได้ปะ เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยผมจะไปปล้นอ่า เดี๋ยวมีเรือด้วยเหรอ นู่นนะนู่นนู่นนู่นเอาว่าผมขอเอาใจคือก็จะไปปล้นแหละเดี๋ยวเราคลิปหน้ากันนะต่อไปเนี่ยผมจะไปอัด Fall Guys ก่อนเนาะ ช่วงนี้เนี่ยก็ขอจบไปตรงนี้ก่อนนะโอเคผมขอพูดตรงนี้ก่อนเลยนะใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยผมมะหรือใครไม่ชอบเนี่ยก็กด dislike ให้ช่องผมได้ก็เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนกันผมมะแล้วช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าสนุกหรือไม่สนุกนะ ไม่เหงาจะเป็นเลย โอเคก็มีแค่นี้นะก็อย่าลืมนะครับผมนะ ผมขอไปอัด Fall Guys ก่อนสวัสดีครับ กดตัวไหนวะกดเลขเก้าอ่ะ เอ้ยก็อัดตัวผมแล้วกันนะคนไปแล้วคน